6. ภูษา จะอยู่หูขวา ส่วนแผนไทย ถ้าเป็นหูขวา จะเรียกว่าเส้น รุชัม หรือ รุทัง 7. ยศวินี จะอยู่หูซ้าย ส่วนแผนไทย ถ้าเป็นหูซ้าย จะเรียกว่าเส้น จันทภูสัง 8. อลัมบูซา จะอยู่ที่ปาก ส่วนแผนไทย จะไม่มีที่ปาก แต่ถ้าเทียบจุดที่ใกล้เคียง ก็จะเป็น เส้นสุมนา ที่จุดสิ้นสุด จะอยู่ที่โคนลิ้น 9. คูหุบ จะอยู่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ ส่วนแผนไทย เส้นที่อยู่บริเวณ อวัยวะสืบพันธุ์ จะเรียกว่า เส้นสิคินี และ 10. สันคินี จะอยู่บริเวณทวารหนัก ส่วนแผนไทย เส้นที่อยู่บริเวณทวารหนัก จะเรียกว่า เส้นสุขุมัง หรือเรียกอีกอย่างว่า เส้นกังขุง หรือเส้นนันทกวัต ซึ่งในทั้ง10นาดีนี้ มีนาดีหลักๆ อยู่3นาดีด้วยกัน คือ อีดา ปิงคลา และสุชุมนา โดยนาดีทั้ง3นี้ ก่อให้เกิดเครือข่ายพลังงาน อันละเอียดอ่อน ที่ไหลผ่านร่างกาย และนำพลังปราณ ไปยังทุกส่วนของร่างกายเรา นาดีทั้ง3พาดผ่าน ที่ฐานของกระดูกสันหลัง ที่จักระ ราก หรือ รูทจักระ หรือ มูลฐาน และผ่านอีกครั้ง ที่ด้านบน ของกระดูกสันหลัง ที่จักระ คอ หรือ โทษจักระ หรือ วิสุทธะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของทั้ง3นาดีเพิ่มเติมกัน อีดานาดี เป็นช่องพลังงานทางซ้ายมือ มักเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ และพลังงานของผู้หญิง และมีคุณสมบัติที่เยือกเย็น และผ่อนคลาย กล่าวกันว่า เป็นตัวแทนของความเย็นของน้ำ ช่วยลดความร้อนของปิงคลานาดี ช่องนี้ยังช่วยให้เราสำรวจอารมณ์ อันละเอียดอ่อนของเรา และพัฒนาการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับชีวิต นี่คือสาเหตุที่อีดา มีความเกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจ สัญชาตญาณ และความคิดสร้างสรรค์ อีดานาดี จะไหลไปทางด้านซ้ายของกระดูกสันหลัง และเชื่อมต่อกับจักระทั้ง7ตามเส้นทางของมัน อีดานาดี มีความเกี่ยวข้องกับระบบประสาท พาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้เราผ่อนคลาย และพักฟื้น ช่องพลังงานนี้ ช่วยเสริมสร้าง ความรู้สึกสงบ ความสามัคคี และความสมดุล ในชีวิตของเรา ปิงกาลานาดี เป็นช่องพลังงาน ทางขวามือ นาดีนี้จะเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ และพลังงานของผู้ชาย และมีคุณสมบัติที่อบอุ่น และกระฉับกระเฉง ที่เกี่ยวข้องกับไฟ ช่องนี้จะสนับสนุนให้เราดำเนินการในชีวิตและกล้าแสดงออกมากขึ้น กล่าวกันว่า ปิงกาลาจะช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรคทางอารมณ์ โดยการนำพลังใหม่ๆเข้ามา และกระตุ้นอัตตาของเรา ช่องทางนี้จะไหลผ่านทางด้านขวาของกระดูกสันหลัง และเชื่อมต่อกับจักระทั้ง7แต่ละจักระบนเส้นทางของมัน ช่วยปรับระดับพลังงาน ทั่วร่างกายให้สม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกสมดุลและมีพลังในทุกระดับ ปิงกาลานาดีจะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้เราตัดสินใจและดำเนินการได้ ด้วยการทำงานรวมกับช่องทางพลังงานนี้ เราจะสามารถใช้พลังภายในของเรา และยอมรับความกล้าแสดงออกในชีวิต สุชุมนา นาดี หรือช่องแคบกลาง ช่องนี้จะผ่านไปตามแนวกึ่งกลางของกระดูกสันหลัง และทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่าง อีดา นาดี และปิงกาลา นาดี สุชุมนา นาดี มีความเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้เราควบคุมและบูรณาการ พลังงานทางร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของเรา การทำงานร่วมกับช่องทางนี้ จะทำให้เรารู้สึกถึงความสามัคคีมากขึ้น และปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่สูงขึ้นของเราได้มากขึ้น ช่องนี้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในทุกระดับ ตั้งแต่การรักษาทางกายภาพ ไปจนถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จักระทั้งเจ็ดและอาการทางร่างกาย และอารมณ์ ด้วยการสร้างสมดุล ระหว่าง อีดา และปิงกาลา และเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับสุชุมนา นาดี ซึ่งเราจะได้สัมผัสกับความสงบ ความกระจ่าง และความมีชีวิตชีวา ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ